สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนอะไรคะพี่ชาย
การเข้าหัว อาร์ เจ สิบห้า ตัวผู้ครับ
อ่าแต่เรามาลองแนะนำอุปกรณ์ให้น้องๆดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอ่าอันนี้คืออะไรคะพี่ชาย
ได้ครับ อันนี้คือตัวปลอกสาย แคท ห้า อี ครับ
ค่ะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือสาย แคท ห้า อี นะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้คือหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ตัวผู้ครับ แล้วก็นี่คือครีมเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ
ค่ะ พี่ชายลืมไปอย่างหนึ่งค่ะว่ามันมี
อ๋อ มันมีไส้ของหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ตัวผู้ด้วยครับ
อ่า ค่ะพี่ชายมาเข้าสายแลนกันเลยเนาะพี่ชาย
ได้ครับพี่พลอย
ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเอาหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ มาวัดขนาดก่อนว่าให้มากะระยะนะคะ ว่าเราจะประมาณไหน อืม เราจะเผื่อนิดนึงนะคะ
อ่า พอทำการวัดเสร็จนะครับ ก็เราก็จะปอกนะครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะดึงปลอกขาวออกนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการปอกสายออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะคลี่แต่ละสายออกมาค่ะ อืม แล้วมันก็จะมีเส้นสีขาวๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการตัดออกนะคะ พี่ชายคะ รบกวนช่วยตัดนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
อย่าตัดนิ้วนะคะ โอเค เมื่อตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะคลี่แต่ละสายออกมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน เมื่อเราคลี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนวดค่ะ ให้มันเส้นมันตรงนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปใช้ในการเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ
เมื่อเมื่อสายตรงแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เราเราทำการเรียงสายให้เป็นแบบ B นี่ครับ
วิธีการเรียงนะคะ เราจะเริ่มจากขาวส้มค่ะ ขาวส้ม ส้ม ขาวเขียว
น้ำเงิน
น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว
อืม
ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ซึ่งเราต้องเรียงให้สายแลนนะคะ มันมีความสวยงามนะคะ ในแต่ละสี อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการทำขั้นตอนนี้นะคะ แบบนี้ถือว่าได้ไหมคะพี่ชาย
ได้ครับพี่พลอย
อ่า อ่ะพี่ชายทำต่อเลยค่ะ
เมื่อเราเรียงสายเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันก็อาจจะยังไม่ตรงสักเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็ต้องใช้ครีมเพื่อตัดสายเพื่อแต่งให้สวยงามนะครับ ประมาณไหนไหม
ขั้นตอนนี้มีข้อควรระวังไหมคะพี่ชาย
ก็ควรระวังก็คือ
สั้นเกินตัด
สายอาจจะสั้นเกินหรือยาวเกินไปนะครับ เราต้องทำการตัดให้พอดีกับหัวของ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ
อ่า อือฮึ
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาไส้ของหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ตัวผู้นะครับ มาทำการใส่นะครับ ใส่ไม่ต้องสุดมากนะครับ
แล้วก็อย่าลืมเช็คสายนะคะว่าเรียงไว้ตามถูกหรือเปล่า
จากนั้นเราก็เอาหัวของ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ มาสวมนะครับ
อ่า แล้วเราก็จะสังเกตนะคะว่า ตัวสีเงินเงินตรงนี้นะคะ ขึ้นมาชิดกับตรงขอบด้านบนหรือยังนะคะ ให้น้องๆดูค่ะ อ่า ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการย้ำหัวค่ะทุกคน นี่นะคะ อ่ะ พี่ชาย สุดอีกไหม
อืม ครับ
อ่ะ สูง อ่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการย้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ ค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับการเข้าหัวแลนนะคะ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่ง ก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะพี่สมชาย
ใช่ครับพี่พลอย
อ่า ก็ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ รับไมค์ก่อนอ่า มองกล้องนะคะ <laughs> ตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ่า กำลังต่อสายแลนเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า
อ๋อ ไหนไหนโชว์หัว
ตัวผู้ค่ะ
อ๋อตัวอะไรนะคะ
ตัวผู้
อ๋อ ไหนลองอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าน้อง ทำอะไรอยู่
อ่า ตอนนี้ก็กำลังเรียงสายแบบสาย บี นะคะ ก็จะมีขาวส้ม ส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล
อ๋อค่ะกดดันไหมคะกดดันไหมคะการสอบในครั้งนี้
นิดนึงค่ะ
แล้ว <laughs> มีการมองหน้าครูผู้สอนมีอะไรจะฝากถึงครูผู้สอนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะไม่กวนเวลาแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะรับไมค์นะคะเออช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังเข้าสายตัวเมียค่ะ
อ๋อช่วยให้กล้องดูหน่อยค่ะนี่ยิ้มหวานๆให้กล้องหน่อยค่ะยิ้มหวานๆให้กล้องหน่อยเออ
ตาหวานก็พอแล้วค่ะไม่ต้องยิ้มหรอก
เอ้ ย โอเคค่ะอ่ะมีอะไรจะฝากถึงครูผู้สอนไหมคะ
Love you ค่ะ
อ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะรับไมค์ก่อนค่ะทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ครับ สอบเข้าสาย อาร์ เจ สี่สิบห้าครับ
อ๋อสอบเข้าสายนะคะช่วยอธิบายขั้นตอนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับขั้นตอนแรกครับก็ทำการปอกสายนะครับขั้นตอนที่สองก็คลี่สายออกมานะครับแล้วก็ทำให้มันตรงครับ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สามก็เรียงเรียงเป็นขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลครับก็เอาใส่เข้าไปนะครับแต่อันนี้ยังยังไม่เสร็จนะครับ
กดดันไหมคะการสอบในครั้งนี้มือสั่นจังเลยค่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆกดดันไหมคะกดดันไหม
ก็ ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ
มีอะไรจะฝากถึงครูผู้สอนไหมคะ
ก็ขอให้อายุยืนยาวอยู่สอนนักเรียนไปหลายๆรุ่นเลยนะครับขอบคุณครับ
โอโอเคค่ะ อวยพรเป็นปีใหม่เลยนะคะขอบคุณค่ะโอเคค่ะ
อ่าอุปกรณ์
ขออนุญาตค่ะ
ของดูของมีคม
รับไมค์ก่อนนะคะถือไมค์ห่างหน่อยนะโอเคอ่ะมองกล้องหน่อยค่ะเมื่อกี้เกิดเหตุอะไรขึ้นคะ
ตะกี้ตัดสายแล้ว
เกิดอะไรคะ
โดนนิ้วตัวเองเลือดออกค่ะ
อ๋อไหนไหนโชว์แผลหน่อยค่ะโชว์แผลหน่อยโอ
มันหายไป้แล้ว
มีมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆที่กำลังจะทำไหมคะ
เข้าสายแลนดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเลือด
อาจารย์ผู้สอนไหมคะ
เจตพัฒน์ได้พูดไปหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ